สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทรายก็จะมาสาธิตการชงน้ำกระชายเพื่อสุขภาพนะคะ เมื่อวานทรายก็ได้ทำน้ำกระชายซึ่งเป็นน้ำหัวเอาไว้ชงดื่มนะคะ วันนี้ก็มาสาธิตการชงดื่มด้วยก็จะมีมะนาวหรือเลมอนก็ได้ น้ำผึ้งหรือน้ำตาลก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีเกลือเล็กน้อย วันนี้ก็ชงดื่มอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ รสชาตินั้นก็จะมีเผ็ดร้อนนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมระเหยนะคะ อ่อนๆ กลิ่นหอมมากค่ะ ทรายชอบกลิ่นของกระชายนะคะ และที่สำคัญนั้นก็เต็มไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมไม่ค่อยแข็งแรง และก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องผมหงอกได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ในข้อที่ 2 ก็ต่อต้านการอักเสบ กระชายมีคุณสมบัติในการที่จะยับยั้งต่อต้านอักเสบ ปัญหาที่เกิดจากแผลเรื้อรังภายในร่างกายได้นะคะ ช่วยให้เซลล์ต่างๆในร่างกายนั้นแข็งแรงกลับขึ้นมาใหม่ด้วย ประโยชน์ในข้อที่ 3 นะคะ การดื่มน้ำกระชายเข้าไปนั้นเป็นการเพิ่มพลังให้กับร่างกายของเรา เมื่อดื่มไปแล้วก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ เต็มไปด้วยพลังค่ะ สดชื่นมากค่ะเพื่อนๆ น้ำกระชายนั้นก็เป็นยาอายุวัฒนะ ชะลอความแก่ได้ด้วย และก็บำรุงร่างกายช่วยให้ผ่อนคลาย คลายเครียดได้ ขยายหลอดเลือด ทำให้สมองปลอดโปร่ง และก็อารมณ์ดีขึ้น สำหรับคนที่นอนดึกหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนั้นก็สามารถดื่มน้ำกระชายเพื่อผ่อนคลายได้ ปรับสมดุลความดันโลหิตและก็ฮอร์โมนทั้งกระตุ้นสมรรถภาพทางร่างกายด้วยนะคะ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวเป็นสูตรธรรมชาติบำบัดมีแคลเซียมสูง บำรุงกระดูกทำให้กระดูกไม่เปราะบาง รักษาโรคกระดูกเสื่อม และยังช่วยสร้างมวลกระดูกขึ้นมาใหม่ให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ เขาว่าอย่างนั้น และทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนกลางได้ดีด้วย บำรุงสมองนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จะมาชงน้ำกระชายดื่มนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีมะนาวหรือเลมอนก็ได้ แล้วก็มีน้ำผึ้ง ถ้าไม่มีน้ำผึ้งเราก็สามารถใส่น้ำตาลได้นะคะ แต่ขอบอกนะคะว่าอย่าดื่มน้ำกระชายเพลียวๆ เพราะว่าอาจจะไม่ได้คุณสมบัติทางยานะคะ
ตอนนี้สายก็เตรียมสำหรับเลมอน วันนี้สายก็ไปตลาดเห็นมีเลมอนที่ตลาดนะคะ แล้วก็ถูกด้วย จริงๆแล้วเลมอนนั้นมีประโยชน์มาก มากจริงๆนะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ วันนี้ก็จะชงเลมอน เพราะว่าเลมอนนั้นก็มีรสชาติที่เปรี้ยว น้ำก็เยอะเหมือนกันนะคะ คุยด้วยน้ำลายแตกเลยนะคะเพื่อนๆส่วนผสมทรายก็บอกแล้วนะคะ สามารถใช้แทนกันได้ มะนาวหรือเลมอน น้ำผึ้งหรือน้ำตาลก็ได้ แต่ก็มีเกลือเล็กน้อยเพื่อที่จะให้มีรสชาติที่ เข้มข้นนิดหนึ่งนะคะ ใน1แก้วนั้นก็จะใส่น้ำกระชาย3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งก็แล้วแต่เราจะชอบ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวใส่หรือว่าเลมอนนะคะก็ชิมตามที่เราชอบ ก่อนที่จะใส่น้ำเปล่านั้นเราต้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เกลือแล้วก็มะนาว น้ำผึ้งเข้ากันเสร็จแล้วจึงจะใส่น้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่น้ำเปล่าแค่นั้นเองค่ะ
และก็มีข้อที่สำคัญข้อควรระวังนะคะ เขาบอกว่า เนื่องจากกระชายนั้นมีฤทธิ์ร้อนการรับประทานมากเกินไปนั้น ก็จะทำให้ร่างกายนั้นมีอุณหภูมิที่ร้อน อาจจะทำให้เราเป็นร้อนในก็ได้ ถ้าเรารับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะ และข้อควรระวังในข้อที่ 3 เขาบอกว่าผู้หญิงนั้นก็ไม่ควร ดื่มน้ำกระชายหรือกินกระชายอย่างต่อเนื่อง เพราะในกระชายนั้นมีปริมาณเพศชายมากอาจมีผลต่อการควบคุมฮอร์โมนเพศหญิงได้ค่ะ ข้อควรระวังในข้อที่ 3 นะคะ จากการวิจัย พบว่าคนที่กินกระชายหรือว่าดื่มน้ำกระชายมากเกินไปนั้น ก็จะทำให้ใจสั่นนะคะ ดังนั้นการดื่มหรือการกินกระชายก็ให้พอเหมาะพอสม ย่อมจะปลอดภัยนะคะ เพราะว่ากระชายนั้นมีฤทธิ์ที่เผ็ดร้อน เหมาะสำหรับการใช้เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยในเรื่องการทำให้เลือดไหลเวียนดีและช่วย เพิ่มประสิทธิภาพทางเพศได้ ดีขึ้นค่ะ